สวัสดีค่ะทุกคน ฉันสวยไหมบุยละ ทุกคนฉันจะให้ดู3 ทุ่มตอนนี้นะ นู่น ยังไม่แล้วเลยจ้ะ วันนี้ภารกิจเขาล้างรถสามคันเดี๋ยวจะให้ดู นู่นจ้ะ นู่นจ้ะ
หลายติ๊กเลย
นู่นจ้ะ นู่นจ้ะ หนึ่ง สอง นี่ล้างตั้งแต่เย็น ขยันคัก อะไรนี่ อันนี้คืออะไร
ล้างด้วย
ปาดล้างกระติกด้วย
นี่ไง
เปิด โอ้มันแข็ง ล้างกระติก คักเนาะ
มีแต่กระติกโอ้ย มีแต่กระติกในตำนาน
หมดเบียร์ไปจะขวดแล้ว
เดี๋ยว
ใช่ไหม ทำไมต้องพูดติดขัด ไงเงยหน้าขึ้นมา เงยหน้าขึ้นมาตอบเมียเลย กี่ขวด
เดี๋ยว
ไม่ใช่ดอก
เห็นมีรอยขวดเลย
เธอทิ้งไง
ไหนอะรอยเด็ก
กำลังมาสั่ง แก๊ป ใส่กรอกมาแล้ว พอดีเดี๋ยวมานั่งกินไส้กรอกกัน ฉันเพิ่งทำสีผมเซ็ต101 บาทนะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ ช่วงนี้อยากกินแต่ไส้กรอกทุกวันเลยจะให้ดู
ว่าแล้วกิน
เมื่อวานก็กินวันนี้ก็กินอีกแล้ว อยากกินอ่ะ เหมือนเมื่อวานมันอร่อยแล้วมันอยากกินอีกอ่ะ แต่มันคนละเจ้ากัน ได้อยู่มันแต่ว่ามันไม่เปรี้ยว
100เหรอ5 ไม้
ใช่ไม้ละ17 บาท เธอใช้เธอไปซื้อให้เธอก็วางรถเนาะ
ซื้อที่ไหน
แล้วค่อยซอเขา มาจ้ะ กินแทนเขาเลย
ตอนนี้เธอปักตะกร้าอย่างนี้ได้เลย ได้ไหม
ได้งานยี่ห้อมันเหมือนกัน
TikTok ไม่มี ผ้าเช็ดรถ จะ TikTok
ต้องเดามันแห้งแต่มันแห้งแล้วก็ตีมือตมันเช็ด
อ๋อ นี่เขาเช็ดเปียกๆน้ำหายไปเลยพี่
ไส้กรอกข้าวกินกับพริกอร่อย แซ่บมาก
นะ
เหรอ ฮะ
มันต้องตอนล้างรถ
อะไรนะ
มันต้อง ถ่ายตอนล้างรถ
ถ่ายตอนล้างรถ
ถ่ายตอนล้าง
เขาถ่ายคลิปวันนี้อยู่อ่ะบ้านต้องถ่ายให้เขาแต่
เป็น
เขาไม่เรียกเขามาแต่ตอนเมื่อกี้ล่ะ ยกตากันแล้วลาทุกคน ตรงนั้นก็ไม่เรียกเมียมา
Sorry
อะไรกัน พริกไม่เผ็ดเลย อันละ17 บาท สมัยก่อนกินอันละ5 บาทอันยังใหญ่
ลูกระบาดเนี่ยแบบ
แต่ก่อนใครโคราชน่ะจะมีแบบ หน้าบิ๊กซีจะมีคนแบกขายบขส
ไปรอรถนะ
สมัยรอรถบัสกลับบ้านอ่ะ ตอนนี้อุ้ย ตอนนี้เหลืออันเท่านี้ แพงดา
เดี๋ยว
17 บาทนะ ถ้าเอาไปซื้อเองน่าจะ10 บาท
สองว่ะ
12 บาทหรอปะ
ถ้าไปซื้อเองจะหมด50 บาทว่ะ
ใช่ อันนี้100แก๊ปมันบวกค่าส่งด้วย อัน85ค่าส่ง16 บาท ลดน้ำหนักแต่ว่ากินไส้กรอก ได้ไหมวะ อืมอร่อย พริกไม่เผ็ดดอกเดียว สองอันละ อืม อืม ผักได้เยอะมากเลยตั้งแต่แพงกันผัก พริกก็เยอะ อันนี้น่าจะไปพัดอันนี้ได้อีกจานหนึ่งอ่ะ กระหล่ำน้ำผัดน้ำปลา ไป บายบายเอ็มละ